7คริสตจักรในพระธรรมวิวรณ์บทที่1 2 3พี่น้องก็สามารถที่จะอ่านทบทวนได้นะครับเราจะพบว่ามันไม่ได้เป็นการพูดถึงเรื่องของโบสถ์บางโบสถ์หรือว่าแคว้นบางแคว้นหรือว่าพื้นที่บางพื้นที่แต่เกี่ยวข้องในมิติฝ่ายวิญญาณมาถึงยุคของเราด้วยและพี่น้องจะได้เข้าใจนะครับ ยุคแรกเลยนะครับคริสตจักรที่เมืองเอเฟซัสนะฮะเล็งถึงในคศ30ถึงคศ100นะครับคือภาพของคริสตจักรในยุคแรก ยุคแห่งบรรดาอัครทูตนะครับรวมไปถึงอัครทูตเปาโลด้วยนะครับที่ได้นำเอาข่าวประเสริฐความรอดของพระเจ้าออกไปทั่วโลกและมีการกดขี่ข่มเหงอย่างหนักเกิดขึ้นแต่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็ไม่ได้หยุดลงแต่ว่ากำลังเจริญเติบโตและแผ่ขยายออกไปนี่คือช่วงเวลาคศ30ถึงคศ100นะครับเป็นยุคคริสตจักรยุคแรกเลยแต่ว่าในยุคที่2ต่อมาคือคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นานะครับคริสตจักรที่เมืองสเมอร์นาเนี่ย เล็งถึงช่วงเวลาของคศ100เป็นต้นไปจนถึงคศ330พี่น้องครับ คือภาพของคริสตจักรยุคที่2ยุคแห่งการกดขี่ข่มเหงที่รุนแรงกับบรรดาคริสตจักรของพระเจ้าหลังจากคริสตจักรยุคแรกผ่านไปแล้วบรรดาลูกศิษย์นะครับอัครสาวกของพระองค์นั้นก็ได้กระจัดกระจายไปทั่วโลกครับพี่น้องไปในพื้นที่ต่างๆนะฮะเป็นเหตุที่ทำให้ข่าวประเสริฐของพระเจ้าก็แพร่ออกไปด้วย ความรอดของพระเจ้าก็ได้ออกไปในทุกยุคด้วยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น เอาละครับต่อไปมาถึงยุคที่3ครับยุคที่3คือยุคของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมมีเงื่อนเวลานะครับพูดถึงช่วงเวลาของคศ330ถึงคศ538พี่น้องครับช่วงเวลานั้นเป็นภาพของคริสตจักรยุคที่3ยุคที่กษัตริย์คอนสแตนตินนำคริสตจักรเข้าสู่ การเป็นลัทธิ ความเชื่อแบบโรมันคาทอลิก หรือศาสนาและการเมืองด้วยรวมๆกันไปคริสตจักรในยุคนั้นเนี่ยคริสตจักรแบบพระคัมภีร์ในยุคแรกก็เลยตายสนิทเลยพี่น้องครับพอมาถึงคศ500เนี่ยนะครับ รูปแบบของคริสตจักรแบบพระคัมภีร์มันหายไปหมดแล้ว กลายเป็นคริสตจักรแบบ ธรรมเนียม มีกฎเกณฑ์ นะครับวาระเวลาของพระเจ้า ก็เป็นแบบนี้พี่น้องแต่ว่า ขอบคุณพระเจ้า แม้ว่ารากฐานความเชื่อของพระเจ้าถูกบิดเบือนไปนะครับมีเทศกาลต่างๆของพระเจ้าถูกบิดเบือนไปกลายเป็นเทศกาลแบบโลกมาแทนนะครับมีปฏิทินยิวก็ถูก โยนทิ้งหรือว่าถูกปฏิเสธไปใช้ปฏิทินสากลแบบโลกนะครับช่วงเวลาการนัดหมายต่างๆของพระเจ้าในเทศกาลทั้ง7ตลอดปีของชาวยิวก็หายไปด้วยถูกบิดเบือนไปเลย พี่น้องนี่คือยุคของคริสตจักรในเมืองเปอร์กามัมพอมาถึงยุคที่4บ้างนะครับยุคที่4คือยุคคริสตจักรที่เมืองทิยาทิรานะครับเล็งถึงปีคศ538นะครับไปจนถึงคศ1797นะครับทำความเข้าใจด้วยกันนะครับคริสตจักรในยุคมืดนี้นะครับ ก็คือยุคของคริสตจักร ของลัทธิโรมันคาทอลิก เต็มรูปแบบแล้วตอนนั้นการเมืองก็มีการฉ้อฉลมีคอร์รัปชันยุคคริสตจักรต้องมีใบไถ่บาปนะครับบัตรล้างบาปเพราะอย่างนั้นและคนทั่วไปไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงพระคัมภีร์นะครับแล้วก็เข้าถึงพระเจ้าก็ทั้งยากต้องผ่านบาทหลวงหรือว่านักบวชนะครับ จนกระทั่งพระเจ้าก็ส่ง มาร์ตินลูเทอร์และจอห์นวิคลิฟมา พี่น้องครับ มาปฏิรูปคริสตจักรของพระเจ้า ให้ออกพ้นจากแนวทางที่เรียกว่า ลัทธิเทียมเท็จหรือลัทธิโรมันคาทอลิก กลับมาสู่จุดที่ดีขึ้น ดีขึ้นนิดนึงมาถึงยุคที่5ครับคริสตจักรที่เมืองซาดิสนะครับในคศ 1798 ไปถึงคศ 1833 ผู้นำที่ปฏิรูปคริสตจักร ได้มีการแบ่งแยกนิกาย ทำให้คริสตจักรเข้าสู่รูปแบบของตำแหน่งลำดับชั้นพิธีกรรมโดยสิ้นเชิง แล้วก็ความรู้สึกแบบอะไรครับแบบพี่น้องความรักใคร่อย่างคริสตจักรยุคแรกการเจิมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพระธรรมกิจการก็หายไปพี่น้องครับแล้วก็ทำให้คริสตจักรนั้น ก็ยังอยู่ในลักษณะของแค่ศาสนากับพิธีกรรม พี่น้องพอเห็นภาพนะครับว่า เรากำลังอยู่ในยุคเหล่านั้นและ อดีตของเรากำลังผ่านสิ่งเหล่านั้นไปมาถึง ยุคที่6คริสตจักรที่เมืองฟิลาเดลเฟียในคศ 1833 ถึงคศ 1844 พี่น้องคำว่าฟิลาเดลเฟียแปลว่าความรักของพี่ชายหรือความรักฉันพี่น้องนะครับฟิลาเดลเฟียยุคที่มีการตื่นตัวทางด้านฝ่ายวิญญาณ มีการศึกษาพระคัมภีร์นะครับมีการส่งมิชชันนารีออกไปใน หลายๆทวีปทั่วโลกนะครับก็เกิดการตื่นตัวขึ้นแล้วครับรักพระเจ้าขึ้นแล้วครับมีโอกาสดีๆมากนะครับที่เกิดขึ้นนะครับขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะครับพอมาถึงยุคที่7บ้างแล้วครับตอนไหนยุคที่7คือยุคคริสตจักร ลาโอดิเซีย ลาโอดิเซียคือภาพของคริสตจักรยุคสุดท้ายครับก่อนการเสด็จมาครั้งที่2ของพระเยซู นับตั้งแต่ปีคศ 1844 เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันนี้เราได้เห็นการฟื้นฟูที่เกิดขึ้นในถนน ที่เรียกว่าอาซูซาสตรีทนะครับในคศ 1906 นะครับ1906 นี่การฟื้นฟูของพระเจ้าเทลงมาที่ถนนอาซูซาสตรีทพี่น้องที่นั่นเป็นโรงงานนะครับเป็นโรงงานเคยผ่านไปแต่ไม่ได้เข้านะครับเคยไปนะเคยผ่านนะครับพี่น้องแต่ไม่ได้เข้าไปนะครับ โรงงานนั้นยังอยู่นะเกิดการฟื้นฟูที่นั่นเมื่อคริสเตียนในหลายๆคณะได้เข้ามารวมตัวกันได้รับการเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เกิดการฟื้นฟูเกิดการร้อนรนชีวิตเกิดการเปลี่ยนแปลงพี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้าแต่ในขณะเดียวกัน ในยุคนั้นก็จริง เมื่อมีการฟื้นฟูมา ก็มีภาวะหนึ่งที่เรียกว่ายุคนายทุนเข้ามาแทรกด้วย ยุคนายทุนนิยมเนี่ยเข้ามาแทรกเต็มรูปแบบทำให้คริสตจักรนี้ ก็เป็นแค่อุ่นๆครับพี่น้อง ทุนนิยมเนี่ยทำให้คริสตจักรเจริญดี นะครับเจริญดีแต่ความหิวกระหายในฝ่ายวิญญาณกลับลดลงนะครับทุนนิยมเข้ามามีบทบาทในคริสตจักรและมีบทบาทในสังคมมากความสะดวกสบายการรักษาพยาบาลที่ดีมากๆเกิดขึ้นคนมีอายุยืนนะครับไม่กลัวตายเพราะว่ามียารักษาแล้วก็รวมไปถึงนะครับ ไม่สนใจที่จะเอาพระเจ้าแล้วล่ะ รักพระเจ้าน้อยลงนะครับเป็นอย่างนั้นไหมในชีวิตของเราถ้าเป็นรีบเปลี่ยนนะครับจนคนที่ต่างก็หนีจากความจริงนะครับพี่น้อง ไปสนใจเรื่องอะไรบ้าง สนใจเรื่องเทพนิยาย สนใจเรื่องของการโกหกหลอกลวงเวลานั้นอุตสาหกรรมภาพยนตร์กำลังพัฒนานะครับก็เลยมีสิ่งบันเทิงเกิดขึ้นมีโรงภาพยนตร์มีภาพยนตร์ใหม่ๆมีหนังใหม่ๆมีละครมี ความเฟื่องฟูแบบเสรีนิยมเกิดขึ้นมากมายมีอิสระมากครับพี่น้อง อิสระจนลืมพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่คือยุคสุดท้าย มาจนถึงยุคของเราก็ยังเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้สิ่งที่ได้พูดเอาไว้ทั้งหมดนี้มันปรากฏขึ้นในช่วงเวลาของเราด้วยใช่ไหม โอ้พี่น้องครับแต่ว่านี้ครับยุคสุดท้ายเวลาก่อนการเสด็จมาของพระเยซูกำลังใกล้เข้ามาครับพี่น้อง วิวรณ์บทที่3ได้บอกเอาไว้ในข้อ15 16เรารู้จักความประพฤติของเจ้าคือว่าเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อนเราอยากให้เจ้าเย็นหรือร้อนเพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนและไม่เย็นเราจะคายเจ้าออกจากปากของเราเพราะเจ้าพูดว่าข้าเป็นเศรษฐีและข้าร่ำรวยแล้วข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลยเจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพชน่าสังเวชเจ้ายากจนตาบอดและเปลือยกายโอ้โหพี่น้องนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับคริสตจักรยุคนี้ ช่วงเวลานี้